คลิปนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขรอบวันรอบโลกนะคะนี่คำเตือนจากช่องนะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขก็เข้าดีนะคะ ส่วนนอยก็คือเข้านะคะ นอยพิเศษก็คือเด้งบนเด้งล่างนะคะ แล้วก็เข้า V นะคะ ก็คือ25นะคะเนาะแล้วก็จะเป็นอื่นๆนะคะ จะเป็นหุ้นก็ดี หรือจะเป็นลาวก็ดีนะคะ ก็คือยังเข้านะคะพี่เนาะ แล้วก็สามัคคีนะคะ สามัคคีก็คือเข้านะคะ แล้วก็ ลาวสตาร์วีนะคะ ก็เด้งบนเด้งล่างนะคะลาวสตาร์วีนะคะ ลาวสตาร์วีเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเด้งบนเด้งล่างนะคะ เนาะ แล้วก็นอย4D นะคะ ก็คือเข้านะคะพี่เนาะส่วนวันนี้นะคะก็น่าจะไปถึงลาวนะคะพี่เนาะเพราะว่ามันเป็นรอบวันนะคะ ตัวเลขมันก็น่าจะไปต่อถึงลาวได้นะคะเนาะก็ตัวเลขก็สวยอยู่นะคะเนาะ จากหลักเลขที่ทำไว้นะคะเนาะ น่าก็เลยลองเอามาเทียบดูกับชุดนี้ก็น่าจะไปได้อยู่นะคะพี่น่าจะไปได้อยู่นะ ก็ใช้ชุดนี้เลยนะคะเนาะไปถึงลาวนะคะพี่แต่ตัวเลขจะออกมาแบบไหนคือนั้นไม่รู้นะคะ แต่ถามว่าฝันดีไหมก็คือฝันดีนะคะพี่เนาะถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ชอบชุดไหนก็ลอง จัดแล้วก็หยิบยกขึ้นไปดูได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะพี่